สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวรักเกษตรชาวรักงัวทุกท่านเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สบายดีฟาร์มกับพาพี่น้องมาพบมาพ้อกับคอกงัว เป็นหยังคือพามาพบมาพ้อคอกงัวแต่มื้อนี้ ก่อนอื่นฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อมีคลิปวิดีโอด้านใดก็สิได้เด้งให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ที่มาพามาเบิ่งคอกงัวเพราะหยังพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกแฮงฝนตกหนักพี่น้อง ฝนตกหนักขนาดเด้อจ้ะเด้อมื้อนี้ เมื่อคืนนี่ตกคืนเดียวน้ำเต็มเลยค่ะพี่น้อง ป่าหญ้า น้ำเต็มป่าหญ้าเลยค่ะ เมื่อวานนี่เขามาฉีดยาฆ่าหญ้าก็เลยบ่ได้ปล่อยงัว พอดีมื้อนี้ฝนตกคืนเดียวน้ำเต็ม ปล่อยงัวบ่ได้พี่น้องบัดนี้ เพราะว่าพื้นที่เฮามันเป็นพื้นที่นาโนน พื้นที่นาโนนเราก็เลยกะสิหงออกตองแตงแหน่ คันตกใหม่ คันเซาตกมื้อหนึ่งมื้อรุ่นก็ปล่อยได้พี่น้อง ก็เลยเอางัวเข้าคอกไว้ มื้อวานนี้ตอนแลงลูกชายว่างๆ เป็นวันอาทิตย์ ลูกชายก็เลยมาบดหญ้าเนเปียที่อยู่ล้อมคอกนี่แหละ แกมาตัดหญ้าเนเปียบดไว้ แต่ว่าหญ้าเฮาก็มีอยู่เด้พี่น้องนั่น หญ้าใน ลูกชายก็สิมาตัดหญ้าเนเปียบดไว้ มื้อวานนี้ก็ได้ผสมอาหารให้กินใส่รำละเอียดจักหน่อย อาหารข้นจักหน่อย อย่างละบ่ถึงครึ่งถ้วย รำละเอียดอาหารข้นประมาณนี้ ผสมให้กินแล้วก็ใส่น้ำหลายๆ พี่น้อง ใส่กากน้ำตาลนำแหน่คันเพื่อเพิ่มรสชาติ คันบ่มีก็เอาเกลือเด้อพี่น้อง เกลือใส่ ส่วนหลายก็ให้กินฟางเด้อจ้ะ ให้กินหญ้าเนเปียบดตัวละกะละมัง ตอนแลง ตอนเช้าก็ตัวละกะละมัง ที่เอาให้กินตอนแลง เพราะหยัง เพราะว่าเขาฉีดยาฆ่าหญ้าพี่น้อง มื้อวานงัวก็บ่ได้ออกคอกเด้อจ้ะนี่ อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ก็ต้องทนไปก่อน เพราะว่ามีคนฉีดยาฆ่าหญ้าอยู่ทางข้าง มันเลยอีกเป็นอุปสรรคในการเลี้ยงงัว เฮาก็ล้อมลวดห่างเขาอยู่ดอกพี่น้อง ประมาณ 10 เมตรพู้นล่ะ ตรงที่เวลาเขาฉีดยาฆ่าหญ้าให้ฝนตกใส่ค่อยจักสองสามครั้งค่อยสิปล่อย ที่นี่มื้อนี้เฮาเอางัวไว้ในคอกงัว เพราะว่าฝนตกหนักพี่น้อง ก็เลยเอาไว้ในคอกนี่ แล้วก็ผสมรำละเอียดใส่หญ้าเนเปียบด ให้งัวน้อยให้งัวใหญ่กินทั้งหมดทุกตัว เอาเกลือใส่ เอากากน้ำตาลใส่จักหน่อย แล้วก็ใส่น้ำหลายๆ เต็มกะละมังพี่น้อง เพื่อเสริมอาหารให้เขา คันมีพรีมิกซ์ก็ผสมใส่นำเด้อพี่น้อง พรีมิกซ์เพื่อผสมอาหารให้เขานะ เสริมสร้างแร่ธาตุ ตอนนี้คอกเฮาบ่มีเกลือแร่พี่น้อง เกลือแร่มันหมด สั่งอยู่ บ่ได้ไปตลาดงัวหลายอาทิตย์ ก็เลย บ่ได้ซื้ออันเกลือแร่ก็สิสั่งทางเน็ตนี่แหละพี่น้อง อันที่ว่าเพิ่นว่า 3 กิโลนั่นแหละ เพิ่นว่ามัน ที่เพิ่นว่ามี 3 กิโล เพิ่นว่ามันอันแข็งดีว่าซั่น บาดนี้ก็สิให้งัวอยู่ในนี่เด้อพี่น้อง นี่แนวที่เฮาผสมนี่ มีหญ้าเนเปียบด แล้วก็รำละเอียด แล้วก็อาหารข้นหน่อยหนึ่ง ใส่น้ำหลายๆ ดูดกินหมดแล้วพี่น้อง นั่นเห็นบ่ งัวแม่ม่าน งัวแม่ลูกอ่อน อยู่นำกันหมด อันนี้ก็ถือว่าเป็นแม่ม่านแล้ว บ่เป็นแม่ลูกอ่อนแล้วพี่น้อง เพราะว่าลูกๆของเพิ่นนี่ก็เริ่มได้ 5 เดือนแล้วเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้กันได้ 6 เดือน บุญโชค ตัวน้ำตาลแล้วก็บุญหลายก็ได้ตัวละ 5 เดือนพี่น้อง อันตัวนี้ว่าแม่นฝาแฝดเด้พี่น้อง นี่แฝดสยาม เนี่ย แฝดสยามเนี่ยกำลังกินนำกันนี่พี่น้อง ให้พี่น้องนี่ก็ขังไว้ในคอกนี่แหละพี่น้อง สบายดีฟาร์มก็ขังไว้ในคอกนี่แหละ ก็บ่มีแนวไป นางนี่ก็ผสมมื้อเช้านี่ก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะ มาบ่ทัน คุณหมอมาแต่ตี 5 พุ้นล่ะ นี่ นางนี่ผสมติดแล้ว ผสมติดแล้วแท้งออก นี่แหละ เหตุการณ์ของเฮา บ่รู้ว่าเหตุผลหยังผสมติดแล้วแท้งออกเลยจ้ะเด้อนี่ ก็เลยผสมใหม่จ้ะ บุญโชคนี่ก็ยังกินนมแม่อยู่เด้พี่น้อง เนี่ยคอกก็สิมาเละเปะปะเนี่ยก็สะอาดอยู่ดอกพี่น้อง เพราะว่าเฮาฉีดยาไล่แมลงให้แล้ว พ่นยาไล่แมลงให้แล้ว แมลงก็บ่ค่อยมี แต่ว่าอุปสรรคก็คือคอกงัวนี่มันอยู่ 3 มื้อแล้วพี่น้อง เฮาบ่ได้เก็บเนี่ย ก็ปล่อยไว้จั่งซี้ละ หม่องแห้งเขาก็สิย่างไปงัวก็ได้ แต่ว่าโรคเชื้อโรคภัยบ่มี แมลงวันบ่ค่อยมี เพราะว่าเฮาพ่นยา ก็สิเอาไว้ในคอกนี่ ก็เอาฟางให้กินล่ะพี่น้อง บัดนี้กินอาหารแล้ว แล้วก็ให้ฟางกิน อาหารที่เฮาผสม มื้อนี้ก็พอมาเบิ่งย่อๆจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เบิ่งคอกทั่วไป เฮาก็ล้อมไว้ แต่ว่าก็ว่าสิก่อไฟไว้ให้อยู่พี่น้อง ว่าสิก่อไฟไว้ควนฮ่อมๆให้เขาอยู่ เพราะว่างัวเขามักควนไฟเด้พี่น้อง ก่อไฟไว้ในคอกนี่นะ เพราะว่าแต่ว่าสิเอาไว้ในนี่ เพราะว่าคอกนี่เขาอ่อนแหะ เขาเป็นคอกที่แห้งสะอาดดี บ่แห้งกับดังใส่ขี้งัวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็เที่ยวมาเบิ่งอยู่บ่อันตราย นี่ละคอกโดยสังเขปของเฮาก็สิประมาณนี้ นางเหนียวออกมาจากนี่ เอาออกมาจากนี่บ่ให้แก่จื้นแก่ตัวใหญ่ตัวสูง ก็เอามาไว้ในนี่ โอ้ย น้ำเต็มพี่น้อง เปล่งน้ำไว้ตอนแลงย่านมันยาก ได้มาเอาให้งัวกินโลดเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละ บริเวณทั่วไปของเฮาก็สิประมาณนี้ มื้อนี้ก็บ่เอางัวออกคอกพี่น้อง มื้อนี้เอาไว้นี่แหละ แฝดสยามนี่ก็สิกินอยู่แถวนี้แหละ กินฟางดีพี่น้อง งัวน้อย ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งไว้ในเด้อค่ะเด้อ เพื่อมีคลิปวิดีโอด้านใดก็สิได้แจ้งเตือนให้พี่น้องเบิ่ง อย่าลากลงมาแม่ล่ะลูก ลากลงมาจั่งใดล่ะ งัวก็สิกินอยู่ประมาณนี้ กินก็สิเล่นอยู่นี่แหละพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็บ่มีแนวไป ตัวนี้ลูก KF31 เด้อจ้ะพี่น้อง แดงดีธรรมชาติพี่น้อง แกก็เป็นได้ความเอกลักษณ์ของแกก็คือความแดงนั่นแหละ อันนางน้ำตาลนี่ก็เป็นลูก KF68 เนาะค่ะเนาะ คันได้ใหญ่มากก็สิเอาเป็นพ่อพันธุ์ล่ะพี่น้อง เพราะว่าแม่แกก็สิเอา เฮาก็สิเอาแม่แกออกอยู่ เฮาก็สิจำหน่ายแม่แกออก ก็สิขายไปเป็นแม่ม่าน แล้วก็สิเอาแกนี่ไว้ในคอกเป็นพ่อลูกพ่อพันธุ์ในคอกเลย ถึงสิบ่สูงแน่ก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง แต่ว่าเฮาได้ปริมาณ ในราคาวิกฤตงัวตกแบบนี้ เลี้ยงงัวเอาปริมาณอย่างเดียวพี่น้อง บ่ผสมหลอดก็ผสมโตอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย งัวตัวใดช่วงใหญ่ๆแน่ก็เอาไว้เป็นพ่อพันธุ์ งัวตัวใหญ่แม่ตัวใดช่วงให้ลูกไวๆนั่นเอาไว้เป็นแม่พันธุ์โลดพี่น้อง มันบ่สูงบ่ใหญ่ก็ซ่างมัน ขอแค่ว่ามันท้องอ่างใหญ่ นี่แหละ มื้อนี้พามาเบิ่งสังเขปการเลี้ยงงัว เพราะว่าบ่ได้ออกคอก บางคนก็สิบอกว่า ยายมน ยายมน เจ้าไปไส เจ้าคือบ่ถ่ายคลิปให้เบิ่งแหน่มื้อนี้ ทักมา เพื่อนๆในช่องสีแดง เพราะว่ายายมนถ่ายนี่พี่ ยายมนส่องถ่าย ถ่ายลงสองช่องทางเด้อพี่น้อง ถ่ายลงสองช่องทางคือช่องสีแดงกับช่องสีฟ้า มันก็เลยต้องเอิ้นแบบนี้ เพราะว่าเพิ่นห้าม มีกฎห้ามว่าบ่ให้เอ่ยช่องใดช่องหนึ่ง คันไปถ่ายไปช่องใดช่องหนึ่ง เฮาก็เลยเอิ้นช่องสีแดง ช่องสีฟ้า ช่องสีดำ พี่น้องก็ไปศึกษาเอาเด้อค่ะ ช่องสีแดง ช่องสีฟ้า ช่องสีดำคือหยัง สิได้ไปมีความรู้ในโซเชียลอีกอันหนึ่งอะนะพี่น้อง ก็กินอยู่จั่งซี้ล่ะ บาดนี้ก็ยายมนก็สิทำการกลับพระนครเด้อพี่น้อง <laughs> สุดท้ายนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือน มีคลิปวิดีโอด้านใดก็สิเด้งปิ๊งปิ๊งปิ๊งให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังหลายๆ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ